สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุขคนครับพี่น้องครับ บรรยากาศหนาวๆนะครับเนาะนี่ครับ เราได้ทำการนะครับ เผาบังคลามครับพี่น้องครับเบิ้งนี่ เห็นไหมได้คุณนะ
ครับผม
แผนกคุ้มหมดนี่
งาน ผมรู้แท้แท้
เห็นไหมเด้เมื่อกี้ดีเป๊กแล้วบ่นี่เป๊กไปนี่
บ่ไหม บ่ครับ
ยังต้องเป๊กบ่
บ่
มันก็ชิ้นแพงอยู่พุ่น
โอ้ย เนื้อเอาก้อนโลดพูดเลย
เออ
เดี๋ยวสิไรมานั่งฟิงไฟ
เออ
มันจังบ่หนาว
ยังว่าหนาวเนาะ
แม่นครับ
บรรยากาศ
นี่แต่เหงื่อตัดออกเนาะ
นี่ครับโอ้เบิ่งพี่น้อง มันสุกแล้วสิแกะให้เบิ่งครับ นี่ครับในซองไฟ ไกลๆได้ให้มัน นี่เรามี มะพร้าวนะครับเนาะ ยัดหัวออกฟดบกๆเลยครับพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านๆเนาะพี่น้องครับ โอ้ใส่ตัวพร้อมไหมวะนี่ มาใหม่วะยักษ์ตอก
บ่ ตอนเป็นไม้สดใหม่เฮาเพิ่งตัดมาแล้วเฮาก็ เคาะตัดมันท่อนแล้วเฮาก็หายแล้วก็มาใส่ไฟเลย ไม่ยาก
ไม่ยากวะ
แม่น
คิดมันจะหอมเนาะ
โอ้ยเบิดเท่านั้น
เออพี่น้องเบิ่ง
เกี่ยมีไหมบังบ่ได้แห้ง ตัด ตัดแล้วหายเลย
บรรยากาศนี่ครับบรรยากาศ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันสุก
ลานกลางเต็นท์ของเรา นะ
ถ้าเบิ่งตอนมันสุกก็ปอกแล้วนั่น
น้องต้นสุกวะ มันสิ
ว่ามัน
ขนาดไหน
ว่ามันสิมาลักษณะไหนแต่ว่าผมว่าบ่พลาด
ประพาดพี่น้องครับ
เพราะว่าผมต้องกลับเองก็ทุกอย่าง
เฮาต้องกลับต้องเปลี่ยนบ่นี่
กลับครับ
โอ้มันปวด
ต้องกลับ
ไฟปวดครับพี่น้องครับ หอมมือไว้ได้หอมไม่ไฟได้
นะ พอใหม่ไฟสดๆ
เฮ็ดเองกินเองครับพี่น้องครับบ่ต้องห่วง
ควันสดๆ
ของแท้เฮาอยู่แล้วครับ
ถอดพันตัวมาพี่ถอดออกหนึ่งตู้
ยัง
ถอดตัวออกไอ้มองพันตัวนั่น มองตู้สีล่างสวยวะห่างกัน
แต่มันอยู่ไหนยังตอก
นั่นนะอีซื้อแก่
เขาบักขลามหนูติดบ่วงมาสั่นยังตอกว่า แม่นอยู่บ่
เดี๋ยวได้ยินเสียงแตกแตก
แม่นบ่
ลองเสือ นี่นะยังอยู่ คือมุดอยู่นะ
หนูใหญ่ตัวนี้
โอ้ย
<coughs> หนูใหญ่ โอ้ยตัวกัน โอเคแขกกันเลย โอ้ย หนูใหญ่หนูใหญ่ นี่ กระลำเนี่ยอะไรวะมันจะได้กินวะวะนะ
ตาย
ฮะ
ตาย
เอาสิเลยวะเนี่ย
แม่น
ขลามจนไฟลุก
ระบบนี้เขาเอิ่นว่า นอกจากไฟอันที่เขา ก่อขึ้นแล้วเขาต้องให้พวกคนช่วยกัน
มันเมียนอยู่บ่จะเด้
แม่น
มันคือไฟลุกจังซี่
เออมันลูกบดมันใหม่แต่เปลือกมันออก ไม่ได้ใหม่อันขลามหรอก
เมียนอยู่บ่จะเด้
โอ้ยแม่น
เอาลองมึงกันนะพี่น้องใหม่เลยวะ นั่งตอกว่ามันเป็นหยังมาสั่น เดี๋ยวมาพาเบิ่งครับพี่น้องครับนี่
ใครบ่เคยเห็น ไอ้บังขลามไฟลุกมาเบิ่งอยู่นี่ครับ
โอ้มันเป็นหยังตัว
บ่มีบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ฮะ
พอใหม่เขาหนา
คุยเถอะวะ
เขาใหม่แต่เปลือกเขานั่น
เอามันได้กินหนากว่าเนี่ย มันได้กินหนากว่าเนี่ยนะ
ได้กิน
ไม่เคยเห็นน้องไฟลุกจริงเว้ย นะมาพามันกันนะ ครับนี่ก็ใหม่คักใหม่นี่ฮะ มันกินได้อยู่บ่
จักสงสัยจะกินบ่ได้อยู่ดอกใหม่แห้ง
เฮ็ดโอ้ แล้วสุกแล้วนี่ เฮ็ด โอ้เหี่ยวแล้ว
โอ้โห บ่สุกหรอกครับใหม่แล้วครับทั้ง
กูว่าแล้วมันยังก็โดนแทนมันจะได้ไฟลุกบุบๆอยู่เว้ย กินไม่ได้ซ้ำกูว่านี่แข็งเกเรนี่ นี่ว่าฟองเงี้ยป่ะล่ะ ที่ต่ออย่างเงี้ยนี่ เอา
อันนั้นมันกาวพร้าว
ข้าวเฝ้ากินให้กันตัว
โอ้ยเขาบ่กินหรอก <laughs> เล็กน้อยมันกิน
นี่นึกว่าอีก อ่ะลองเบิ่งพี่น้องเอา ย่างตอก ขอมาขลาม สู้กินครับพี่น้องครับ เบิ่ง ว่าพลาดบอกว่าโดด
บ่ได้
เฮ้ย วันใหม่ไปแล้วกูว่าเนี่ย มันใหม่แต่ไฟลุกพ้นกูว่าเนี่ย โอ้ โอ้ย โอ้ยไอ้นะพี่น้องเอ้ยหัวก็จะไอ้นี่มึง ความเกี่ยววานี่
หลอกกันนะ ไม่
เขินความคุย พาตอนมันห่อนมันจังบ่ติดเพิ่นว่า ติดบ่บาดนี้ โอ้บ่ติดอีตัวนี้ โอ้ พิษแต่มันใหม่ได้ยิน
ไม่สองนะ แต่ตัวอื่นบ่ไหม
แม่นบ่
ตัว ปลายมันเนี่ย
ปลายมันบางบ่
ปลายบาง
อ๋อ
ท่อนปลายนี่บาง
หัวสุกบ่แล้วกูว่าเนี่ย
โอ้ย ไก่สุกมันเหนียวโพดติพอ ทั้งปลายนี่มันยังห่อนอยู่
เอามาเบิ่ง
เดี๋ยวก่อน ให้สีครบนะ
มันกี่ขาดไหม อันนี้ไอ้หมูหวาน มันมียาเนี่ย ยองมา
เอ้า
ยองที่สุดมัน
ไป
เอา
ใส่เข้าไป
เนี่ยเหรอมันออก นี่ครับ โอ้ใหม่แน่นอนนี่ ใหม่แน่นอนนี่
เพราะว่า ปลายมัน บ่ทันสุกครับ สุกอยู่แต่ว่ามันยังเหนียวอยู่ ปลายมันยังห่อนอยู่
สุดยอด เดี๋ยววะ นี่ครับพี่น้องครับ
เย็นกว่านี้ มันสิหวานกว่านี้
นี่เย็นปานนี้ตัว
มันหอมมินเนาะ
ไม่นี่ดิมันนี่มันอย่างนี้ กวนเขาอีกำ
ไม่มันบาง ปลายมัน
มันคือบ่หวาน
มันเย็น มันยังอุ่นอยู่ มันพอได้เย็นครับ
บ่หวานปานใดเนาะ
มันต้องหวานกว่านี้
มันต้องหวานต้องหอม
จริงๆอ่ะ หนูอยากเฮ็ดแบบ เอาเข้า
แต่ก็มันอยู่
ผัด มันจะเข้าเนื้อ มันจะเข้าเนื้อ
บ่หวาน
บ่ค่อยหวานมัน
ตอนกินน้ำก็หวานอยู่นะ
ขาดหวาน ครับ ก็สิบ่มาหวานนะครับเนาะ
ตัวจริงต้องเห็นไหนเอา
แต่ก็
ต้องแก้ ผัดก่อนบ่
อ่ะ แล้วมาผัดจนเนื้อเข้าน้ำตาลเหมือนข้าวต้ม
แต่คนที่ไม่ชอบหวานเกินไปนะ ได้อยู่
ไม่อยู่แต่ว่า
โดยรวมเนี่ยก็ถ้ามันผู้ว่าหวานก็ว่าพอดีครับ ผู้ว่าหวานก็ว่ามันบ่หวาน
ขนาดแก้วจะอิ่มนะเนี่ย แก้วสองถ้วย
โอ้ย ลูก
แต่อยู่แต่บ่
ขึ้นอยู่กับอันผู้ใดตื่นก่อนตื่นหลังเด้อครับ
เกี๊ยวกินเนี่ยเห็นต่างบ่ครับ
ต้องหวานกว่านี้
ต้องสั่งไว้ว่าทุกคนเนี่ยวันแต่ผมผู้เดียว
ล้นแรง
ลองแต่มันหอมกะทิด้วยเนาะ
ฮะ ทำนี่นะครับ แซ่บอยู่
แล้วเนี่ย
สำหรับคนบ่มักหวานเนาะ แซ่บมันเลยครับ กะทิสดๆ หอม
พอใจแล้ว
หอมกินใหม่ใหม่
เฮ็ดแนวเลย
อ๋อ สวัสดีครับ ไปก่อน
ใส่กะทิ
ไป